สวัสดีครับผมมอสนะครับ วันนี้ มอสจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่มอสกำลังใช้อยู่แล้วก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามามากเลยว่าเฮ้ยมอสใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนดูแลผิวหน้าอยู่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน ล้างหน้าอยู่ทำไมหน้าดูใสจังนะครับ ก็คืออยากจะมาแนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับ สบู่ดาราโกซอฟนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมีส่วนผสมหลักๆเลยเนี่ยก็คือดอกคำฝอยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งผงทองคำนะครับ ดอกคำฝอยเนี่ยจะช่วยในเรื่องผดผื่นนะครับ ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ย ตัวนี้นะครับรับประกันเลยว่าใช้แล้วไม่แพ้แน่นอน ซึ่งมอสก็เป็นคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ผงน้ำผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องชุ่มชื้นนะครับ ผิวหน้าเราเนี่ยจะได้ชุ่มชื้น อีกอย่างหนึ่งก็คือผงทองคำผงทองคำเนี่ยจะช่วยในเรื่องริ้วรอยนะครับริ้วรอยที่เกิดก่อนวัย ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยหัวเราะบ่อยร้องไห้บ่อยยิ้มบ่อยเนี่ยหน้าเราได้มีการเคลื่อนไหวเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้หน้าเราเนี่ยดูตึงนะครับ แล้วก็ มีหลักๆอีกสองแถมสองอย่างนะครับก็คือ AHA นะครับ แล้วก็คอลลาเจน AHA เนี่ยจะช่วยในเรื่อง ผลัดเซลล์ผิวเก่าเราที่เสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยให้หลุดออกไปเนี่ยไม่ว่าใครจะมีปัญหาเรื่องสิวเรื่อง สิวฝ้ากระนะครับ ใครที่มีปัญหารอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวที่เราชอบไปบีบไปแกะไปแงะเนี่ยครับมอสเนี่ย เป็นคนหนึ่งเลยที่ชอบบีบสิวมากแล้วก็เป็นรอย ซึ่งใช้สบู่ตัวนี้ครับไม่กี่วันเนี่ย รอยสิวลดลงได้เห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะมาลอง ล้างหน้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เราตั้งกล้องตรงนี้ เราลองแกะกล่องนะครับ ซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะมีส่วนผสมของดอกคำฝอยอยู่ในสบู่ก้อนนี้นะครับ โอเคเรามาล้างหน้าเลยดีกว่า ล้างให้เปียกเลย ล้างหน้าเราเปียกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถูสบู่ ให้เกิดฟองนะครับ แล้วก็มา ล้างหน้าของเรานะครับ ตัวนี้มีกลิ่นอ่อนๆของ ดอกคำฝอยแล้วก็น้ำผึ้งมากนะครับ ซึ่งได้พอเราได้ล้างดูแล้วเนี่ย มันได้รู้ถึงธรรมชาติมากๆ แต่ตา หน้า หอมมากครับ หอมน้ำผึ้งแล้วก็ดอกคำฝอย พอล้างหน้าแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ พอล้างหน้าแล้วนะครับ รู้สึกได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยดูสะอาดหมดจดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ดูสดชื่นมากแล้วก็หอมสะอาดนะครับรอยสิวเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าจางลงแต่ครั้งแรกที่เราใช้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมอสมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ สบู่ดาโกซอฟนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับทักทาง inbox ทางแชทมาสอบถามได้นะครับ รับประกันเลยว่าสบู่ตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังนะครับ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แน่นอน สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ